ก็เป็นดินเนอร์ครับ
กาดดอง
เตวียนถังกึม
แล้วก็นี่
เออเออพี่สั่งกี่อย่างครับ
สาม
สามเหรอสั่งอะไรมั่งพี่
ไอ้นี่แล้วผักกาดดองด้วยป่ะ กระดองนี่คืออะไร
เออ เอาพี่กินไม่กินมะระอ่ะ
ไม่เอา กระดองไม่เอาดีกว่า มันไม่มีกระดูกหมูโค้งโค้งโค้ง
เออคงคง พี่เอาอะไรแทนเอาปลา
เอาเอานี่นะเกิดกินไส้เนี่ย
เออใส่
ไส้กับนี่
เออ
สองหนองสองหนองหนอง
เออเออ
พอแล้วสองอย่างก็อะไรเพิ่มคุณแล้วแต่
พี่กินมะระไหม
แล้วผมกินได้ผมรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยอร่อย
แล้วปลาปลากับนี่พี่เอาอะไร
ถ้าอย่างนี้สองอันผมเอาเอาปลามากกว่า
เอาปลาเอาปลา กา
นั่งไหนข้างใน
เออกา
À, à đúng rồi, đúng rồi, hiểu rồi, hiểu. Cá nào em? Cá này
กาเออ
Rồi rồi. À, bê vào trong đi, anh đảo lại cho anh cho nóng nhé. Từ từ đã, hãng bê, để cô lấy đã.
นี่นี่อะไรอันนี้เฝอเหรอเฝอ
Canh, canh, canh chua.
อ๋อ
ไม่หยิบเพิ่มเพิ่มไว้
เออ เงยไทยแลนด์
Em là phiên dịch. Em phiên dịch là em cũng người Thái Lan. <laughs> Đấy nha, đun lại cho anh cho nóng nha, bê vào trong nha.
ก็เดี๋ยวเขาจะเอาไปผัดด้านในครับจะจะเอาไป they will take and fry it's like re recook again. Thanks for watching.